เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ขอตัวเดียว ขอตัวเดียว มาแล้วครับ อือหือ นี่ ข้างหน้านี่ครับ อืมเอาละเอาละมาแล้วเอาแล้ว มาแล้วมาเร็วอืม
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่งเด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกันการดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ อ่างห้วยงิ้วนะครับเนาะอำเภอเทิงนะครับจังหวัดเชียงรายมื้อนี้พาพี่น้องมาลงเหยื่อสดครับเนาะแล้วก็นอกจากลงเหยื่อสดแล้วเดี๋ยวผมก็จะตีล่อให้พี่น้องได้รับชมกันพร้อมนะครับเนาะ ล่าชะโดวันนี้นะครับเอาสองแบบเลยนะครับเนาะจากคลิปที่แล้วก็เฮ็ดสองแบบเหมือนกันนะครับ นะฮะลงเหยื่อสดพร้อมตีพร้อมนะครับเนาะเอาโอเคมาติดตามเราชมเบิ่งว่าผลงานในทริปนี้จะออกมาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ถ้าบ่ได้ไม้นี่เดี๋ยวก็ย้ายไปข้างในเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับห้วยงิ้วนี่กว้างแล้วก็ไม้งามพร้อมนะครับเนาะอ่ะโอเคติดตามรับชมครับ อ่ะสำหรับอุปกรณ์ในการลงเหยื่อสดนะครับนาดินมื้อนี้นะครับก็เป็นขั้นสิบฟุตนะครับ เวท ยี่สิบ สี่สิบ สายในลอกนะครับเป็นสายเอ็น นะครับสามสิบปอนด์ ลอกเบอร์ สี่พัน นะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน ค่ากันไปนะครับตะขอคมระบวยแบบ สี่โอ นะครับแบบไม่มีตะกั่วไม่ใส่ตะกั่วเลย นะครับเนาะชุดตะขอคมระบวยพยักใดก็สั่งมาได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ สามหลังครับติดสัญญาณไม่พร้อมเพื่อผมไป ล่อป่านะครับนอกบ่หูเรื่องนะครับแต่ก็จะย่อนสายไว้อย่างที่แหละครับพี่น้องครับย่อนย่อนไว้ให้มันหลากหลากหลากไป นะครับคำมันสุดปุ๊บมันก็ จังเบอร์เลยครับพี่น้องใส่ใส่ปากมันเลยกึกเลย <laughs> แต่ทางที่ดีนะครับให้เฝ้าขั้นเบ็ดไว้นะครับเนาะแล้วก็นอนขั้นเบ็ดลงแล้วก็ปล่อยหนาลอกนะครับ มันจะดีที่สุดเลยนะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้เบื้องลักษณะสภาพอากาศแล้วน่าจะกินฝืดอยู่ครับพี่น้องครับผมก็เลยจะต้องใช้นะครับระบวยเบ็ดนะครับเนาะแบบเปลือยกันสวะ นะครับไม่ใส่กันสวะเลยแล้วก็เขียดสดนะครับเนาะตีเพื่อเรียกเสียงมันก่อน นะครับเรียกความสนใจมันก่อนนะครับน่าจะกินฝืดนะครับทั้งลมเอื่อยๆแล้วก็ ครึ้มครับพี่น้องครับอากาศแบบนี้ ชะโดบ่ค่อยมักปานใดครับมันต้องบ่มีลมแล้วก็ฝนอ้อยหน่อยๆนะครับ บ่มีลมฝนอ้อยหน่อยๆลิ่นๆหน่อยๆลิ่นๆซุยๆนะครับพี่น้องครับนั่นแหละครับชะโดมักนะครับอากาศมันเย็นสบายดีมันจะขึ้นจิบผิวน้ำดี นะครับเนาะไปลุย ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วครับพี่น้องครับไม้นิ่งดีดีครับ ล่มกับบ่มี บรรยากาศก็สุดยอด ป่ากันนิ่งน้ำ <laughs> เอาใหญ่ไหมครับพี่น้อง อ่ะเปลี่ยน location ใหม่แล้วนะครับเนาะใหญ่มาอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป คุณ ขวางเบ็ดอยู่บางคุณครับได้ยินสัญญาณดังก็ ฝ่าวแลนมาเอาครับพี่น้องครับไปลุย เอาละครับ ตัวนิ่มๆเลยครับตัวนี้ นิ่มๆเลย นิ่มๆเลยมาขึ้นมานิ่งๆเลย โอ้โห โอ้โหมีน้ำหนักครับตัวนี้ โนขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมา เอาละครับ โคตรดิ้นครับ ไม่มีดิ้น โอ้โห ฟู ว่าจะได้ปลาครับพี่น้องครับมื่อนี้ สุดยอดเลยนะครับในการหาปลาชะโดเมื่อคืนนี้นะครับเนาะอ่ะ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับในการหามาทั้งวันนะครับเนาะ ประมาณโลโลสองโลสามเนี่ยนะครับพี่น้องครับนะบ่ใหญ่นะครับเนาะ อ่ะ <laughs> พยายามอยู่ไหนความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่นั่นครับพี่น้องครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมตะขอคมระบวยนะครับ ซี โอ แบบมีตะกั่วฝากไว้ด้วยครับผมพี่น้องครับมีตัวโดนแน่นอนครับจัดไปครับ เปลี่ยน action หน่อย ระบวยเบทำงาน โอ้โหเนาะ ตีกันเป็น พันๆหมื่นๆใหม่ไปแล้วครับ เมื่อนี้ป่ากัดยากอากาศก็ดีครับไม่อย่างว่าหูครับ อากาศดีหลายดีหลายลมก็บ่มีนะครับเนาะ นิ่ง ป่าก็นิ่งพร้อม โอ้โหหาโมงแรงแล้วครับพี่น้องครับนี่ ปลากินตัวเดียวแล้วก็ได้ตัวเดียว โอ้โห ได้แต้มเพิ่มบ่กับบ่หูครับพี่น้องมื้อนี้ หายาก แต่ก็จะพยายามหาต่อไปครับพี่น้องครับตราบใดที่แสงยังมีอยู่นะครับเนาะ เออ ไปลุยต่อครับพี่น้องครับ อืม เอาห้องนานี่ครับ เอาละเอาละมาแล้วเอาแล้ว มาเร็วมาเร็วอืมอืมบอกว่าท่านขาดเข้ามาป่ากินยากครับ <laughs> เอ้ยได้ปลาคอแล้วบ่เฮ้ย เฮ้ย ปลาคองามๆครับพี่น้อง เฮ้ยปลาราคาปลาเป็นราคาตัวนี้โอ้ยโอ้ย เอ้าพี่น้องครับ ฮ่ารุ่นเกือบโลครับพี่น้องครับนี่ <laughs> ตัวงามๆครับพี่น้องครับโอ้ยนี่ เอาหงายท้องนิดจังหน่อยนี่อืมอ้วนครับพี่น้องครับปลาคออยู่นี่ ครับเนาะโอ้ เดี๋ยวเอาออกก่อน อุ้ย โอ้แห้งดีครับ เหลืองซ้ำเลยปลาคออยู่นี่ เอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ตัวเกือบโลครับพี่น้องครับนี่ เอาปลาคอตัวแรกในห้วยกั้งครับ <laughs> <laughs> เอางามๆครับผมตะขอคมระบวยนะครับขนาด สี่ โอ นะครับนี่ ครับขนาด สี่ โอ นะครับแบบมีตะกั่ว นี่อ้าว โอเคแต้มที่สอง แต่เบ็ดอ่า อกไก่ยังนิ่งๆอยู่นะครับเนาะสงสัยปลาชะโดอยู่นี่บ่ฮู้จักอกไก่ครับ <laughs> อกไก่ชุบเลือดบ่กินเลยบ่ บ่มีอาการเลยครับนิ่งสนิท ทิศซ้ายหน้าเงียบสนิทตายสนิทเลยครับตัวสามตัวนั้น ครับเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังครับแต่ก็ยังได้ ผลงานจากการตีล่ออยู่นะครับเนาะเอา ปลาช่อนงามๆอีกตัวนึงครับพี่น้องครับไหน มันอยู่เนี่ยครับพี่น้องครับมันพอกินครับขึ้นอยู่เนี่ย โอ้โห ประมาณตัวน้อยๆเลยครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นมุยเลยอ่ะ บ่กินครับ ขึ้น ขึ้นแต่บ่กินบ่ยอมกัดครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามันบ่กินคงจะเดี๋ยวเก็บ เบ็ดนะครับสามหลังเนี่ยที่ลงเหยื่ออกไก่ไว้ครับเก็บแล้วก็เดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกนะครับ ซึ่งข้างนอกอีกเป็นไม้หนึ่งอู้ปลาขึ้นครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ เอ่อปลาขึ้นดีนะครับแต่จะกัดบ่กัดก็ยังบ่ฮู้กันนะครับเนาะ มันจะค่ำแล้วนะครับก็เดี๋ยว เริ่มเก็บของกันนะครับ อาจจะไปตี ตีแต่ว่าได้ลงเหยื่อสดนะครับเนาะตีล่อนะครับข้างนอกนะครับเนาะไปเดี๋ยวไปติดตามรับชม ภาพบรรยากาศล่อปลาอยู่ข้างนอกดีกว่านะครับแล้วก็เลยกลับบ้านเลยนะครับเนาะ กัดบ่โดนครับ <laughs> กัดบ่โดนกัดบ่โดน <laughs> ตัวน้อยครับ ความรู้มันยังน้อยอยู่ <laughs> ยังบ่เก่งกัดบ่เก่งเด้อ อืมขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ข้างๆนี่ อืม อืม อืมเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ขอตัวเดียวขอตัวเดียว มาแล้วครับ อือหือ <laughs> นี่อ่ะ นึกวันจะบกัดแล้วครับ นึกวันจะบกัดแล้ว กัดอยู่ มา ขึ้นมา อีอ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห อือหือ อือหือ เฮ้ย ไงครับตัวนี้ ใส่โอเคอยู่ อ๋อ นึกวันจะบ่ได้แล้วครับใส่โบโอ้ยมาตอนสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็ ประมาณสี่ ได้อยู่นะครับเนาะนี่ ประมาณสี่ได้อยู่ นี่ครับกินเข้ามุมปากนะครับตอนแรกกินเข้าแก้มครับนี่ นะครับติดแก้ม นะครับเนาะแล้วก็หลุดมาใส่มุมปาก หมูไม่เหลือครับแค่ได้กินปานนี้ นะครับเนาะออกมาจากหญ้าครับ จากหญ้าหกๆทางในพุ่นนะครับตีแล้วก็มันไหลมาไหลมากัดตุ้มเลย นะครับเนาะอ้าวเนี่ยครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมตะขอคมระบวยนะครับขนาด สี่ โอ นะครับแบบมีตะกั่วนะครับผมแบบไม่มีตะกั่วชุดละห้าสิบบาทนะครับแบบมีตะกั่วนะครับชุดละหกสิบบาทนะครับเนาะอ่ะสั่งกันเข้ามานะครับผมมีไว้ติดตัวเวลาออกหมายหมานแน่นอนโอ้โหตัวนี้โทฟี่ครับพี่น้องครับอ่ะ ก่อนจากกันไปนะครับพอจะค่ำแล้วนะครับเนาะยังได้มา อยู่นะครับเนาะโอ้โหสุดยอดครับผมพี่น้องครับอ่ะ แก้ว โหพี่น้องครับมื้อนี้ก็นึกว่าจะบ่ได้ปลาแล้วนะครับเนาะ ทั้งลงเหยื่ออกไก่นะครับทั้งตีล่อผิวน้ำนะครับแล้ว โอ้โหตอนเช้านี่คือว่าหมดหวังเลยนะครับ หมดเช้าเลยนะครับตั้งแต่เช้ายัน มาได้ปลาที่ตอนสี่โมงแรงครับ <laughs> เออทั้งทั้งที่อากาศก็เหมาะนะครับในการที่จะปลาจะกินของเฮานะครับเนาะอ่ะโอเคแต่ ถึงยากแค่ไหนนะครับแต่ก็ต้องได้โตมาฝากพี่น้องให้จนได้นะครับผมถึงจะยากแต่ก็ต้องได้ตัวนะครับพี่น้องครับอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสินค้าของรอกลั่นคันโก่งไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับผมเนาะแล้วก็ตะขอคมระบวยนะครับ สาม โอ สี่ โอ นะครับผมก็สั่งกันเข้ามานะครับเนาะที่อยู่อยู่ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเจอกันที่ไหนนะครับเนาะกดติดตามกันไว้แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะแมตช์หน้าเจอกันใหม่ที่ไหนติดตามกันไว้ดีแมตช์นี้ลากันไปก่อนออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ See you.